สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพบกับ yay Gay cider อีกแล้วค่ะ มาแกงเห็ดพี่น้องบอกกินข้าวบอกกินน้ำบ่ยาก บ่อยากกินหยัง อยากกินแกงเห็ด แกมน้ำจันเพคะนะคะ มามาเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อ แกงเห็ด แกงเห็ดอีนาง yay Gay เบิ่ง เลิศ โอ้ เสิร์ฟข้าวนำเด้อยันยันเบอร์แต่ว่าเจ้าของก็ว่าการันตีอยู่กับกันไว้เนาะพี่น้องมึง ก็น้ำลายแตะเฮ็ดมีแต่ดอก เฮ็ดเพิ่งหวานนะพี่น้องเบิ่ง มีแต่ดอกอุตุอะตะ ดอกอะจูมอะจิ้มดอกจุ่มๆนุ่มๆคือคนไปเก็บนี่แหละ <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้อง เบิ่งข่าวเบิ่งหยังได้ซีเรียสเนาะ ข่าวอันนั้นอันนี้ข่าวอุ้ยปวดปวดหมอง ไม่พูดดีกว่าข่าวอะไร ทุกคนรู้ ดามปวดหมองน่ะ ดามรับไม่ได้อะ แต่ว่ากับก็แล้วแต่เขาอะแต่ว่าเราไม่ดู เรากดผ่านเราไม่ดู เราไม่กล้าคอมเมนต์เรากลัวโดนด่า ภาวะ <laughs> เนาะพี่น้อง มาสนเจอเรื่องห้ามนี่ห้ามสิกินแกงเฮ็ดนี่พี่น้องบ่ต้องไปสนเจอเรื่องผู้อื่นนะคะ โอ้ยตาคือคอมเมนต์ข้างนี้ มันจะได้ชื่อกำปั้นผู้บ่าวใช่บ่มือแรง หรือทื่อแนวอื่นก็มีหูเนาะ อ่อนซ่อนพี่น้อง เบิ่งนี่ แต่แท้ ค่ะ เอาแบบ นี่แหละ สองถุงคือสั่งนี้เด้อพี่น้องเด้อสองถุงที่ที่ว่าใส่เป็นถุงน่ะสองถุงคือเท่านี้แกงน่ะ เออนะคะ นะคะ เข้าใจตามนี้นะคะ เข้าใจไหมเข้าใจสิคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดามหนึ่งน้ำจันแป๊บนะคะโอ้ยนั่งกระฟุดกระฟาดโอ้ยมึงอีโอ้ยโนอีมาดามปึกเอ้ย <laughs> เนาะดื่มน้ำจันแป๊บนะคะไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าได้สองแก้วแล้วได้น้ำแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ชีวิตสดชื่น ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ อัน YouTube บอกว่าห้ามเอาแอลกอฮอล์มาดื่มมาดื่มในใน YouTube นะคะก็บอกเป็นไงก็เอาหน้าออกไปเสียเออ เฮาก็มีแต่ว่าเฮาดื่มแอลกอฮอล์ได้ล่ะ เฮาว่าเฮาดื่มน้ำจันน้ำจันคืออะไร อาจจะเป็นน้ำมะนาวหรือน้ำส้วมนะคะ หรือน้ำส้วมหรือหรือน้ำ น้ำมะนาวหรือน้ำกล้วยหรือน้ำอะไรผลไม้น่ะใช่ไหมเนาะมาพี่น้อง เบอร์มะละเบอร์มะละกับปลูกเองแต่ว่ามะละก็ใส่ ซื้อมาจากร้านจีนว้าวมันสิเย็นแล้วล่ะก็เยอะว้าวแล้วก็มีใบผักติ้วนะคะ อือ ผักติ้วก็จะเปรี้ยวหน่อยนึง ถ้าเปรี้ยวไม่พอก็บีบมะนาวใส่นะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวนะคะ ถ้าจะตำนี้นะคะ มาลงมือ เยอะทั้งกินทั้งเว้ามือนี้ค่ะแบบคือคิดว่าเจ้าของไปร้านอาหารนะพี่น้องสั่งน้องๆ เอาแกงเห็ดผึ้งดอกใหญ่มาให้พี่สิ เออประมาณนั้นเยอะคล้ายๆว่ามีความรู้สึกว่ามื้อนี้ไปห้องอาหารนะคะ บ่แม่นว่ากินในเฮือนฉันดามจะเปลี่ยนบรรยากาศ คิดว่าเจ้าของ ไปร้านอาหารนะคะ ไปสั่งจะจะ สั่งเด็ก เด็กผู้ชายมานั่งด้วยก็ได้นะคะ สวยเลือกได้ค่ะ อืมมาสูตร <laughs> สูตรคำแรกอันพอเฮ็ดพิษละกูสิตายกะรอบนี้ละเนาะ <laughs> โอ้ยหัวควันของกู มองงูตายเพราะงูอีกเนาะบัดนี้ <laughs> อืม เด้อพี่น้องถ้าว่ากำลังกินอยู่อัน อัน ลงไปกับ ถ้าว่าอัน ซักๆงอกๆแงกๆกับโทรอันรถโรงพยาบาลมาหลับเด้อพี่น้อง <laughs> อืม มันช่างหวานหอมอร่อยเช่นนี้ มันเคี้ยวตรงปากนี่มันอ่อนนุ่ม แล้วมันได้กลิ่นหอมๆกลืนลงไปนี่มันอุ้ยอร่อยมากเลยค่ะ ตามขอบอกนะคะ อืม หรือว่าแซ่บเพราะอัน ผงชูรสหลายบ่นอ หรือว่าแซ่บเพราะเฮ็ดปะ <laughs> บ่เป็นหยังเนาะ อืม ฮะฮะฮะ ข้าวก็บ่กิน แต่กินอันโรสพอกกับผู้บ่าวแล้วล่ะ อืมไอ้รสพอกคือผู้บ่าวกินก็กินน้ำไปหน่อยนึง อืม ถ้ากินหลายผัดอันบอกผู้บ่าวอยู่ถ้ากินหลายค่อยสิอิ่มค่อยสิไปกินแกงเฮ็ดมื้อนี้ค่ะค่อยสิไปห้องห้องค่อย อืม แซ่บพี่น้อง อืมคอฮะ อืม เสิร์ฟข้าวนำ ข้าวสีขาวผ่านออยค่ะ บอลิ้นจุกปะแน่นอน <laughs> กินหลายรอบแล้วเนาะ แต่เฮาก็เก็บแต่ เฮ็ดที่ว่าเฮากินได้เฮาเคยเก็บทุกปีเนาะอันเป็นเฮ็ดคือเฮ็ดละงงละงากเขาว่ากินได้เฮาก็บ่กล้าเก็บดอกโอ้ยขึ้นหลายแต่อันนั้นคือสิเป็นเฮ็ดเฮ็ดผิดบ้านเฮาก็ฮ้องบ่แม่นเฮ็ดละโงกเฮ็ดละงากค่ะนะอืม นั่นเหรอ เฮาก็เอาที่เฮาเคยกินทุกปีเนาะพี่น้อง อืม แนวแนวแปลกเฮากับ บ่บ่เอาซั่นตัวมันก็บ่ได้เฮ็ดมาก็หลายมาหลายมันบ่แม่นว่า อันเฮ็ด เป็นตาแนวผีเบอร์ก็สิเก็บมากินโอ้ย ไผสิมาเก็บมากินปานนั้นเนาะ อันใดที่เฮาเคยกินเฮาฮู้จักเฮากินเฮาอยู่เมืองไทยเฮาเฮาเคยกินอยู่เฮ็ดเป็นอันนี้แต่ว่าอยู่เมืองนี้มันสิคนละแนวแต่ว่าเฮากินหลายปีแล้ว อืม ไปก็ไปมองเก่าอะนะอันนั้นคือในโพนคือบ้านเฮาเฮ็ดตาบอ้อในโพนนี้ มันก็อ้อในโพนนี้แม่นบ่ล่ะเฮาไปแต่มองเก่าอะนะถ้าเจอเฮ็ดผีเบอร์ก็เออแสดงว่ามึงเคราะห์ร้ายกันแล้วกันเนาะอีมาดามเกนะคะ คือแบบว่าแนวสูนกันแล้วเนาะพี่น้องเป็นตาสร้างเนาะอีนี่เนาะอืมเฮาก็จะสร้างมันอยู่ <laughs> อืม อืม โอ้ตาย ฮ้อน เข้ามังแค่ว่องฮ้อนบ่แม่นแค่ว่องดอกแค่ห้าง มันดอกอะตุมอะติมแต่ได้พี่น้องมึงเนาะ มันดอกกระจุกกระจินะ ขามันเฮาบ่เอาไปเลยเฮาเอาแต่เอามองเบอร์มัน อืม นุ่มแต่คือคนไปเก็บนี่แหละมึงเนาะ แก้มน้ำจันโล้นๆมาเนี่ย คือขึ้นในอุราพี่น้อง จะเป็นเอาเลยคือขึ้นหลายมื้อเลยล่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคึกคืนน่ะ เข้าใจไหมคำว่าคึกคืนน่ะอะชุ่มมาช่วยในใจอ่ะอืม นั่นแหละ อืม น้ำจันแป๊บนะคะเจอฮะเยอะเยอะกระหลอกทั้งน้ำจันทั้งว้าวทั้งแกมจะคือเขาไปห้องอาหาร แต่เขาบ่เฮอะบอกเขาบ่เฮอะลง เฮาก็ลักลีกินติล่ะเนาะ โอ้ยมื้อนี้คือจะไปเบิ่งคอนเสิร์ตอีกอยู่ได้พี่น้อง <coughs> บ่เป็นหยังเนาะเบิ่งได้ก็เบิ่งเบิ่งบ่ได้ก็ต้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ เบิ่งเฮาแหน่เฮาเหงาพี่น้องอืมเฮาเป็นเป็นคนขี้เหงา อืมเฮาเหงาเฮา เฮาเหงาเฮาเฮาเอ็ดหยังไม่ได้เฮาเหงาเฮาก็เลยเอ็ดไปตามพี่บ้าเฮาเนาะเข้าใจนะคะ นะคะ บ่เป็นหยังดอกเหงาก็บ่เป็นหยังเหงาบ่คือตายเนาะถ้าตายมันสิสิมาเหงาไม่ได้เนาะพี่น้องอันนี้ยังเหงาบ่คือตายเนาะโอเคเนาะ เหงาก็ไปหาเฮ็ดหาหอน อันนั้นอันนี้ไปก็โอเคอยู่ อืม ถ้าตายเนี่ยมันสิบ่รู้จักความเหงาเด้ มันมีรู้จักความหยังมันสิรู้จักแต่ความเจ็บตอนสิเจอมันขาดบ่ แม่นบ่หือ เออใครก็ตอบดามไม่ได้เพราะว่า เขาไม่เคยผ่านตรงนั้นเนาะใช่ไหม เออบ่เป็นหยัง อืม เฮาก็ยังคิดอุ้ย <coughs> คือ <coughs> ขอโทษดามไอ <coughs> อันเวลาทั้งเว้าทั้งฮ้อนก็คือเก่านะ บ่เฮาก็ยังคิดว่า ถ้าเฮาสิตายเจอเฮาสิขาดนี่เฮาสิ พี่หายเจอหั่นนะ หรือมันสิเป็นแนวนั้นบ่ว่าหรือเฮาสิเจ็บปวดบ่เฮาก็ยังมีเข้าเจอเจ้าของได้เดี๋ยวนี้ อืม คิดไปแล้วเฮาสิพี่หาเจอบ่ เจอแล้วค่ะ หรือว่าแนวนั้นบ่ อืมแซ่บ มาละพี่น้อง อันนี้มาละ นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็คุยน้ำค่อยแหน่ค่อยก็เหงาเนาะ ซุ่มเจ้าหนึ่งเหงา ซุ่มเจ้าก็คุยน้ำค่อยแหน่ เดี๋ยวมื้อแลง มื้อแลงเขาสิแบบ ไปฟ้อนให้เบิ่งแล้ว เขาจะไปเบิ่งคอนเสิร์ต อืม แซ่บ เฮ็ดก็มีแต่ดอกกระตุ่มกระตุ่มยำกึดกึดนะพี่น้อง จะคือเอ็นนี่ล่ะยำกึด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  <laughs> ยำคือเอ็น เอ็นเพียงแค่มันนี้โอ้ยเอ็นก็มีหลายเอ็นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะกูสิอธิบายได้ไรเด้อเอ็นก็มีหลายเอ็นบัดนี้ยำกึดกึดคือเอ็นแบบว่า <laughs> ไปหัวกันเด้อบัดนี้ <laughs> หัวเจ้าของกันเลย <laughs> คือเอ็นแบบว่า <laughs> โอ้ยเนาะอืม กินแล้วสิมาเม้ามอยเด้อพี่น้องสิไลฟ์สด อืมสิมาเว่าพื้นอันหนึ่งตกแตกให้ฟัง แซ่บหลาย อื้อหือหลุดออกจากปากพี่น้องขอโทษขอประทานอภัยเพคะ อืม สี่สิบห้านาทีแล้วพี่น้องสิบสี่นาทีกว่าแล้วนะ ก็คือว่าแหละซื้อเฮอพรพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ สาธุเด้อขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อไปเลิกก็เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อพี่น้อง คิดสิ่งเลิกก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ เนาะอืม คิดดีได้ดีคิดชั่วได้ชั่วเนาะแม่นบ่ อืมเอา และกาขอฝากในเด้อพี่น้อง YouTube ก็ได้กดไลค์กดแชร์ค่ะแน่กด Subscribe ค่ะแน่อันมีคนติดตามอยู่แปดคนตอนนี้หา YouTube คอยหาเด้อพี่น้องกดค่อยแน่อันผ่านเกณฑ์หาพันคนพะนะ โอ้ยเนาะเอ็ดอะไรไปหาแต่เลยจังหอดพันคนเนาะพี่น้อง ก็ลงคลิปสำนี้จักสิเอ็ดเลยจังจะสิลงคลิปเพื่อพี่น้องกดเธอเนาะพี่น้องเด้อกระปะเด้อพี่น้องเด้อนะคะ กดไลค์กดแชร์ปลูกต้นปลูกต้นตะไคร้ข้างบนด้วยนะคะเนาะพี่น้องอ่ะคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ